ตาชั่งที่ใช้ทำสบู่และเครื่องสำอาง จำเป็นต้องมีความละเอียด เป็นทศนิยม 1 หรือ 2 ตำแหน่งหรือไม่ หรือจำเป็นต้องเป็นดิจิตอลไหม ใช้แบบเบเกอรี่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวครูมาคุยให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูสอนทำสบู่อยู่ในกลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสบู่และเครื่องสำอาง ตัว หนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยคือตาชั่งนะคะ ตาชั่งเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ครูอยากให้ใช้ดิจิตอล เพราะว่าเขาจะมีความละเอียดและแม่นยำ ในกรณีที่เราชั่งด่างสมมตินะคะ ถ้าไม่มีจุดทศนิยมเนี่ย เราเดาไม่ได้เลยว่าด่างที่เราชั่งสมมุติว่า 10 กรัม มันจะ 10.1 หรือ 10.9 ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดมีจุดทศนิยมไว้เนี่ย สักหนึ่งตำแหน่งเนี่ย เรารู้เลยว่า มัน 10.1 .2 .3 โอเค เราไม่เกิน 10.5 สมมตินี้นะคะ มันก็เป็นการยืนยันได้ว่าด่างเราจะไม่เกินหรือขาดอย่างไร แต่ในกรณีที่เราทำเครื่องสำอาง เราจำเป็นต้องใช้ ทศนิยม ถ้าเป็น2ตำแหน่งได้จะดีมากค่ะ ในกรณีที่เรา ชั่ง สาร สกัดหรือสารที่ใช้ปริมาณน้อยๆ เช่น ไดโซเดียม EDTA ส่วนมากเราใช้กัน 0.2 กรัม 0.2 กรัมนะคะ ถ้าตาชั่งเราไม่ละเอียด มีแค่ 1 ตำแหน่ง เราก็ไม่รู้ทราบอีกแล้วค่ะว่าที่เราชั่งได้ 0.2 เนี่ยมัน 2.21 หรือ .29 เพราะว่าเขายังไม่ขยับ แต่ถ้าเกิดเป็น 2 ตำแหน่งเนี่ยค่ะ อย่างน้อยความแม่นยำเราก็รู้แล้วว่า เอ้ย เราชั่ง 0.2 นะคะ ไปละ 2 1 2 2 2 3 เราพอจะเกลี่ยได้ว่า ควรจะอยู่ประมาณ 0.21 0.22 เราพอรับไหว ทีนี้ อีกอย่างหนึ่ง ความที่เขารับได้ ว่าตาชั่งนี้รับน้ำหนักได้กี่กิโล ถ้าบางครั้งเนี่ยเราเอาที่ 2 กิโลนะคะ หมายว่าตาชั่งนี้ รับน้ำหนักได้ 2 กิโล บางครั้งภาชนะที่เราใช้สมมุติในการทำสบู่เนี่ยค่ะ เราใช้ภาชนะเราไปที่เกือบครึ่งโลละ น้ำมันในสูตรเราใช้สักโลหนึ่งอย่างเงี้ยเฉียดฉิวมากเลยนะคะ เราชั่งไปเราต้องทดน้ำหนักไปด้วยอะไรไปด้วย บางครั้ง ภาชนะที่เราแทหรือทดน้ำหนักไว้เนี่ยหนัก เช่นกะละมัง อ่างหรือหม้อ พอเราเติมน้ำมันไปเนี่ยค่ะ แต่ชั่งรับไม่ไหวละ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้ใช้ประมาณ 5 กิโล 5 กิโลนะคะ และทศนิยมถ้าเป็น 2 ตำแหน่งได้จะยิ่งดี เดี๋ยวมาดูตาชั่งของครูตัวหนึ่ง ว่าเขา มีน้ำหนักรับได้ 5 กิโล ทศนิยม 2 ตำแหน่ง มีตัวเช็คน้ำหนักด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ นี่นะคะตัวอย่างที่ครู ใช้ตาชั่ง มีคู่มือนะคะ แล้วก็ แผ่นชั่ง Capacity 5 กิโลนะคะ 5,000 กรัม ใช้ไฟ 220 นะคะ ความละเอียด 0.01 กรัมค่ะ ลองใช้ดูนะคะ เปิดเลยค่ะ เราดูปุ่มลูกน้ำเขานะคะว่า ตรงเนี้ยค่ะ ว่าเขา อยู่ตรงกลางไหม เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะ ดูว่าตาชั่งเราชั่งเอียงไปหรือเปล่า เราจะมีตุ้มน้ำหนัก เห็นไหมคะ เรามีการเช็คน้ำหนักได้ว่า น้ำหนักเราโอเคไหม ตุ้มน้ำหนักอยู่ที่500นี่เพี้ยนไปหน่อยนะคะ เราก็ต้องตั้ง การเซตตาชั่งจะให้ได้500นะคะ หรือใกล้เคียงเลยค่ะ เราใช้ ปรับ ขาเขานะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ดูลูกน้ำพยายามให้อยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวครูลองหมุนให้ดูว่ามันเกี่ยวกับการปรับ เห็นไหมคะ ปรับตรงนี้ค่ะที่ขาเขาเนี่ยค่ะ เวลาใช้ตาชั่งเราควรจะตรวจสอบบ้างว่า มันแม่นยำแค่ไหนนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็จะคล้ายๆกันอย่างนี้นะคะ ควรจะมีตุ้มน้ำหนักตรวจสอบ เราได้มั่นใจได้ว่าสูตรเราไม่เพี้ยน ในกรณีที่เราใส่ สารสกัดบางตัวเนี่ย ถ้าน้ำหนักเพี้ยนไปบางทีอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ ลองแอดไลน์แอดนะคะ KRUSU ไลน์แอด Krusu หรือ แอดเข้ากลุ่มปิด Facebook กลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี หรือ ทักไปที่เพจโรงงานผลิตสบู่นะคะ หรือเข้าไปที่ www.krusu.com เราจะมีทีมงานคอยตอบคำถามและอำนวยความสะดวกหรือหา อุปกรณ์สินค้าเครื่องมือ ที่หายากๆเรามีบริการนะคะ พบกันใหม่ episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ